สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะเพื่อนๆลูกๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์นะจ๊ะพี่น้อง การขายของออนไลน์นี่ สวยหรือไม่สวย หล่อหรือไม่หล่อ ฐานะยังไง สามารถขายได้ไหม ไม่เกี่ยวกับฐานะเด้อจ้ะพี่น้อง การที่เฮาสิกระโดดมาเป็นนักธุรกิจ การที่เฮาสิมาขายสินค้าบนโลกออนไลน์นี่จ้ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ในช่องยูทูบก็ได้ หรือว่าช่องทางใดก็แล้วแต่นะคะพี่น้อง ไม่เกี่ยวกับหน้าตาพี่น้อง เฮาสิขายสินค้าขายดีขายปังเนี่ย หนึ่งในการออกมาสร้างตัวตนแบบนี้จ้ะพี่น้อง เราต้องทำสม่ำเสมอ ทำทุกวัน เช่น สมมุติขายสบู่ล้างหน้าแม่นบ่พี่น้อง ขายครีม ขายกันแดด ขายแป้งตลับ ขายอิหยังก็แล้วแต่ ขายดีท็อกซ์ก็แล้วแต่นะคะพี่น้อง นิดขายมาทุกอย่างแล้วจ้ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเฮ็ดพลังบวกให้เจ้าของว่าเราต้องการอะไรนะ อธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราต้องการมีรายได้เท่าไหร่แล้วเนาะ ที่เหลือเราก็วางเป้าไว้ก่อน แล้วเรามาลงมือทำที่เนื้องาน แล้วก็จักรวาลก็จะส่งคนมาหาซื้อสินค้าเราค่ะ โดยอัตโนมัติ เช่น วันนี้เพื่อนๆก็จะมาเล่าเรื่องว่านะ กินดีท็อกซ์เนี่ยช่วยอะไรได้บ้าง เช่น สวัสดีค่ะ เราชื่อนิตยา กรโสภานะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำค่ะ ชื่อว่าดีแฮงค่ะ เป็นดีท็อกซ์นะ ช่วยในเรื่องของการ สำหรับใครด้วยค่ะพี่น้อง ที่มีปัญหาเรื่องของท้องผูก ขับถ่ายยาก อึดอัด ขาเบียด หรือแม้กระทั่งแบบอยากผอม อยากหุ่นดี อยากหน้าท้องแบนราบบ่จ้า ชอบกินของหวานของมัน ชอบปาร์ตี้นะ สามารถกินได้ทุกอย่าง แล้วก็มีดีท็อกซ์ไว้ติดบ้านคนละหนึ่งซองค่ะ กินก่อนนอนนะ เช้ามาก็จะขับถ่ายดีมาก ท้องผูกหายเลยค่ะนะ สำหรับใครที่อยากผอมแต่ไม่อยากคุมอาหาร ก็แนะนำให้กินดีแฮงนะคะ ขายมานานหลายปี มี อย. ถูกต้อง ทางบริษัทมี อย. ถูกต้องนะคะ ราคาแค่ 60 บาทเอง ใครที่สนใจสั่งซื้อสอบถาม หรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็รับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ นี่ก็เล่าไปค่ะพี่น้อง ว่าซอยอย่างเนี้ยเร่งการเผาผลาญ ลดน้ำตาล ลดไขมัน กินต่อเนื่องก็สิเฮ็ดให้แบบลำไส้สะอาด แล้วก็เฮ็ดให้พุงยุบ น้ำหนักลดค่ะ ขับอุจจาระได้ถึง 10 กิโล เฮาก็เว้าไปตามความจริง อันนี้การขับอุจจาระได้ถึง 10 กิโลเนี่ยคือประสบการณ์ที่พี่เคยขายดีท็อกซ์มามากกว่า 5,000 ซองเนาะ ก็ลูกค้าส่วนมากอ่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของท้องผูกนะ พอกินไปเรื่อยๆก็จะขับถ่ายออก ไขมันน้ำตาล เขาช่วยในเรื่องของการเร่งการเผาผลาญ ลดน้ำตาล ลดไขมัน แล้วก็เล่าจากความจริง ก่อนที่เราจะพูดได้ขนาดเนี้ย แบ่งปันขายได้ขนาดนี้ เราต้องไปเรียนรู้ก่อน เรียนรู้สรรพคุณของสินค้าก่อนว่าช่วยอะไร แก้ปัญหาอะไร ส่วนผสมทำจากอะไรบ้าง เช่น อย่างนี้พี่ไม่ได้อ่านเอาไว้ก่อนนะว่าทำจากอะไร ก็สารสกัดชาเขียว ผงบลูเบอร์รี่ สารสกัดแอปเปิ้ล ผงมะละกอ ผงสับปะรด ผงราสเบอร์รี่ เฮาต้องอ่าน เฮาต้องซ้อมก่อนค่ะนะ กินได้ ผู้อายุเท่าไหร่ถึงกินได้ อย่างแบบเนี้ยนะ เราก็ต้องศึกษาเหมือนกันค่ะเรื่องนี้ค่ะนะ เนี่ยทำอยู่แบบนี้ซ้ำๆ เบอร์โทรไลน์ติดต่อ